อ่าสวัสดีครับวันนี้จะพามาดูห้องครัวเบื้องหลัง
ใจ
ทีมงานช้างป่านะครับ
เบื้องหลังการถ่ายทำทีมงาน
ขอบคุณไปยังไม่ครัว
ขอบคุณไปยังแม่ครัวของเรานะครับ
ช้างป่า
คุณยายใจตาหวานนะครับ กำลังทำกับข้าวเลี้ยงทีมงานอยู่นะครับ ตอนนี้
ส้มตำค่ะส้มตำ
ละห้องละห้อง
แม่
ส้มตำนี้กินวันนี้อร่อยถึงวันหน้านะครับ ถ้าได้กินแล้วจะติดใจ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
แม่ครัวนี่รับจ้างโทรอาณาจักร
กินแล้วฝันดีนะครับ ไอ้ส้มตำตัวนี้ ใส่พริกเท่าอายุคนนะครับ นี่
กินน้อยเป็นยาระบายวะ
อืม กินน้อยเป็นยาระบายนะครับ ใส่พริกเท่าอายุคนนะครับ ปลาร้านี่ก็สั่งมาจากอเมริกานะครับนี่
ปลาร้าค่ะปลาร้าปลาร้าดูค่ะดูค่ะเป็นตัวค่ะ
สั่งมาจากอเมริกาปลาร้านี่
สูตรของเขาเองเหรอ
ของเขาเองเขาส่งไปอเมริกาแล้วพี่สาวเขากินไม่ได้ก็ส่งมาให้คืนนะครับ เพราะว่าไม่อร่อย
มันตีกลับตั้งแต่อยู่ตมแล้ว
เออ ตีกลับมาเตะอยู่ตมตมส่งมาให้คืน บอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วย ผมทำปลาที่คุณเลี้ยงไว้ตายหมดเลยโอ้ ตมอเมริกาส่งมาให้ยายใจคืนนะครับ บอกว่า ขอแสดงความเสียใจด้วย ผมทำปลาของคุณตายหมดเลยที่ไหนได้เป็นปลาล้านะครับ ส่งไปเมืองนอก มันไม่ผ่านเขาเลยส่งมาให้คืนนะครับ
กลิ่นมันแรง
ปัดแล้ว
อืม
โอ้โหโอ้โหด่า
ตอนนี้ก็กำลัง ทำอาหารเลี้ยงทีมงานอยู่นะครับเนี่ยคุณคุณคุณแม่บัวลายนะครับ ช่อง น้องพังเพชรมณีนะครับ พังเพชรมณี
ขาเดี้ยงแล้วไม่เป็นไรขาเดี้
เขาอยู่ในข้างใน
แม่บัวลายของเราก็ทำคลิปจนขาจะเดินไม่ไหวแล้วนะครับ
ยงแล้ว ขาเดี้ยงข้างนึง
แบกโทรศัพท์เดินถ่ายคลิปทั้งวันช่วยติดตามด้วยนะครับ ช่อง พังเพชรมณีนะครับ ไอ
ขาเดี้ยงกระเป๋าหนัก
ซ้ำใหม่ตำส้มส้มตำอะไรของเรานี่ก็ มะละกอนี่ก็ปลูกแบบออร์แกนิกนะครับมะละกอของยายใจเนี่ยปลูกแบบออร์แกนิก
ทายต้นมันข้างหลัง
ไม่ใช้ดินนะครับ ใช้แต่น้ำปลูกนะครับ
พี่พงษ์ทายต้นมันนะต้น
เราก็นี่รับ
เออ
มะละ
เนียงเราตั้งแต่เนียง
อันนี้ต้นต้นมะละกอทางหลังอันนี้
อืม นี่ครับ ต้นมะละกอของยายใจลูกดกมากเลยครับนนท์ครับ
ของใจใจใหญ่หน่อยอยู่
ของยายน้อยครับโอ้พูดผิดไม่ใช่ของยายใจของยายน้อยยายใจเป็นคนเก็บ
มาเพชร
ยายใจเก็บมาทำกับข้าว
มาเพชรหมูละ
เลี้ยง
โถบนยาหน้ากูดู
น้องๆนี่ก็ทีมงานกำลังจะเตรียมตัวกิน
เขาเจ้าไปเยอะ
เอ๊ะ
ข้าวนะครับ ตอนนี้
หมูละตุน
ไอ้โทบุ้ยมุ่งมาเหรอ
เต็มเขาเจ้า
ไอ้เบกระตางของไห้
ทุกอย่างเอามาไกลนะครับ
อืม
มะกอกน้ำนี่ก็มะกอกนี่ก็นำเข้าจากสุรินทร์นะครับเนี่ยเอามาจากสุรินทร์จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เออ
ที่เราอยู่ในอำเภอท่าตูมนะครับ
แล้วแล้วมึง ก็เจ้าประชุมด้วยเนี่ย
เราโดยนะจ้าเนียงตรงได้เห็น
ใส่เยอะเซฟเยอะนะครับเขาว่าผงชูรสเนี่ยยายใจบอกว่าใส่เยอะเซฟเยอะ
ถ้าเยอะเซฟเยอะจ้า
อืมใส่เยอะเซฟเยอะนะครับ
อายิโนโมโตะ
ไม่ใส่เลยก็ไม่เซฟนะครับเขาบอก น่ากินนะครับเนี่ยโอ้ฝากพี่น้องที่ เผื่อพี่น้องอยู่ทางเมืองเมืองเมืองนอกเมืองนาได้เห็นนะครับ อ่านี่นะครับ วิถีพื้นบ้านของเรา อาหารที่ขาดไม่ได้เลยคือส้มตำนะครับ
น้ำมาส่งแล้วน้ำมาส่งแล้วน้
ถ้าไม่กินวันไหนไม่สบาย
ส้มตำยายใจนะครับ ถ้าไม่ได้กินวันไหนอ่ะคนที่เคยกินส้มตำยายใจแล้วถ้าไม่ได้กินก็นอนไม่หลับนะครับ ต้องได้กินถึงจะนอนหลับนะครับ
ผมไม่ได้ทำให้ดู
อืมกินวันนี้คิดถึงยันวันนะยังวันหน้านะครับ
เนี่ยมองกับเองเหรอ
ไปดูนะครับว่าเขามีอะไรอาหารอะไรให้กินบ้างนะครับ วันนี้ อาหารพื้นบ้านบ้างครับวันนี้
เอาที่หนาค่อยลงเนาะ
โอ้ ไข่เจียวเจียวไข่ไข่ทอดทอดไข่
หน้าประมาณเนี่ย
ข้าวของเรานะครับ
มันมีคนเนี่ยสักคน อันนี้กากหมูจ้ะ
โอ้กากหมูนี่ก็จะใจทำเองนะครับนี่อ๋อคือเอามาตัวนั้นนึกว่าทำเอง ถ้ากินกินแล้วไม่อร่อยก็ต้องกินนะครับ เพราะว่าไม่มีกับข้าวยายใจบังคับให้กินนะครับ แต่ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเพราะว่าพริก ใส่พริกนับอายุคนใส่นะครับ เนี่ยทั้งหมดนี่ก็โอ้ตายเลยกินไม่ได้หรอก น่าอร่อยนะครับเนี่ยอ่า จะเซฟจะเซฟ
ที่พี่ยายไปตะเสียบอืม
มึงเอาเด้อพี่น้องเด้อพริกหลายคักขนาดเลยนี่
กับหมูอร่อยนะ
พูดไทยไม่ค่อยชัด
เขาทอด
พูดพูดลาวไม่ค่อยชัด อ่า
ของแท้ต้องฟันหลอด้วยครับ
ถ้าถ้าใครมาหายายใจแล้วขออ้างว่าเป็นยายใจเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับ ต้องให้แกยิ้มให้ดูนะครับ
ของจริงต้องฟันหลอ
ถ้ายิ้มแล้วถ้าฟันลอยใจยิ้มดิ เอ๊ะ ถ้าฟันถ้าฟันหลอ
นี่แหละของแท้เลยเหรอ
ถ้าฟันหลอแสดงว่าของเทนะครับเออถ้ามาหายายใจอยู่สถาการบินไทยแล้วขอยิ้มให้ ให้ดูแล้วฟันไม่หลอแสดงว่าไม่ใช่ยายใจนะครับ อ่ารสชาตินะครับคอยดูว่าจะเป็นยังไง
การยิ้มไม่มี
อืม รสชาติโอ้กดแชร์กดไลค์โอ้กดไลค์ให้แล้วครับ
เขาให้ยิ้มไม่ใช่ยิงฟัน
อืม
ได้แล้วเหรอ
อร่อยอร่อยอร่อยนะครับเนี่ยกากมงกากหมูเนี่ย
เนี่ยกลีเนี่ยกลี
น่าอร่อยมากทุกอย่าง
เนี่ยกากลีตัวเซนนี่
โอ้ยฝนทำท่าคือตกเนาะฝนนี่เนาะ
เอา กินวะสู้ให้กันกิน
เนี่ยรดน้ำของเรานะครับรดน้ำ
ฮะ
กลามะลินะครับ
สู้ให้กันกิน
กินวันนี้อิ่มอย่างวันหน้านะครับ
กินเอา
ใช่แล้วบอก
กินเลย
โปรโมทรดน้ำด้วยนะครับวันนี้รดน้ำกลามะลิกินวันนี้อิ่มยันวันหน้านะครับ
ก็เนี่ย
ถ้าคนที่ดำกินลงไปก็จะขาวๆเลยนะครับ เพราะรสมันขาว อืม คนดำกินแล้วขาวคนขาวกินแล้วดำนะครับ
กินแล้วเยี่ยวไม่ออกนะครับ
น้ำดื่มกลามะลิ กินเยอะก็อิ่มกินน้อยไม่อิ่มนะครับน้ำดื่มกลามะลิ อ่าคอยดังนะครับ
เยอะนาน
อืม นะครับทีมงานกำลังจะกินข้าวนะครับตอนนี้
ไม่ใจ
อ่า
มามามา
ใจใจของเราเป็นแม่ครัวที่เรื่องเรื่องลือชื่อในองค์การโฆษณาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ เวลามีงานมีการก็ขาดไม่ได้คือใจใจนะครับผู้อยู่อยู่เบื้องหลังปิดทองหลังพระนะครับ อาหารที่ไม่ใจใจทำแต่ละอย่างไม่อร่อยได้ไงครับใส่ผงชูรสแต่ละทีเนี่ยโอ้โหสามสิบบาทใส่หมดเลย <laughs> ก็บอกว่าใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับยายใจเนี่ย ไม่ใช่สมของเราพูดแล้วไม่กล้ากินเลยนะครับกลัวผมร่วง อืม เนี่ยน้องเดียวนะครับเพิ่งกำลังรอที่จะทานอาหารยายใจทำนะครับ มีมือยายใจครับกินแล้ววันนี้ก็ จะผ่านไม่ผ่านก็ลองดูนะครับรอดูนะครับว่ากินแล้วจะเป็นยังไง
ไปแล้วมันสด
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม แต่ก็เซฟอยู่แล้วนะครับไม่ไม่อยู่แล้วครับเพราะว่าหิวข้าวกันครับมีแต่คนหิวข้าวทั้งนั้นเลย
ไม่ไม่เคยเหลือครับ
เซฟกันหมดอยู่แล้วครับ เนี่ย
เหลือไม่ได้เททิ้งก่อน
ถ้าถ้าเหลือเนี่ยใจใจโกรธนะครับเด้อ ถ้ากินไม่ได้ก็ต้องกิน ยายใจบอกว่าถ้ากินไม่ได้เดี๋ยวยายใจเอาไปให้แฟนยายใจกินเองนะครับเพราะว่าแกจะบังคับแฟนแกให้กินให้หมด
ไม่ทนเลย
นี่ก็แม่ครัวมือสองยายใจนะครับลูกน้องยายใจยายใจทำทอดวิชาไว้ให้แล้ว
ดูได้ด้วย
มี เอฟ ซี ใจมาอีกคนหนึ่งนะครับเห็นยายใจ วิ่งหนียายใจเลยครับ ไม่กล้ากินเห็นส้มตำยายใจแล้วกลัว
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เอาละครับลงได้ลงไม้ลงมือแล้วนะครับตอนนี้
ยืนในสิแหละกินไงดิ
ลงไม้ลงมือแล้วครับ
กินเพื่อ
กำลังลงไม้ลงมือแต่ท่าทางก็ดูว่าฝนเหมือนกับกำลังจะตกนะครับตอนนี้
กินกินกินเค้กนี่หมูปิ้ง
ตะพุดตะพุดเอ้ย
เออกินเยอะๆด้วยครับเด้อกินเยอะเสียบเยอะเด้อกินหลายก็เสียบหลาย
มาเลยมึงเอาเลย
จะโดยข้าวจะโดย
เฮ้ย
นะครับ
ประชุมจมูก
ทานไปละอย่าง
ประชุมจมูก
ไปหมด ไม่หรอกไปกับซื้อลงมาเลยวะ
ไม่ใช่เนี่ย
มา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 
ไปกับเบื้องนาง
รัฐบาล
มาเลย
เว้นนะครับนี่ผักเว้น
เริ่ม
เนี่ยยายน้อย
ไหนทำได้
มามากินไม่กิน
ไอ้ตอนผักไอ้รุ่นตัวของไก่
ยายมาลี่เขา
ไอ้รุ่นเลย
มา
ผักเออ
ออฟน้องบัวดื้อ
ยายยายหน่อย
ครับอ่า
เอารถไถไปอยู่ยายหน่อยหน่อยเนี่ย
เยอะนะครับทีมงานเยอะคนประมาณ
เสียบลีครับเสียบลี ขอท่าอยู่
สิบกว่าคนนะครับยี่สิบคนนะครับแต่ยังมาไม่หมดนะครับอยู่ข้างหลัง
มาพี่ อ่า
ก็ขอจบคลิปแค่เพียงแค่เท่านี้ก็นะครับท่านที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ อ่า
เวลาต้องเป็ดนายก็ต้อง
ถ่ายมานะถ่ายนานไม่ได้ผมหิว
จะขออนุญาตไปทานข้าวกันนะครับเดี๋ยวหมดก่อนยายใจบอกว่าถ้าไม่รีบทานเดี๋ยวหมดนะครับอ่าสวัสดีครับขอบคุณครับ